สวัสดีค่ะ ยิ้มแย้มนะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ University of Exeter เอ็ม เอส ซี International Business ค่ะ
จำได้ว่าเราสมัครหลายสาขามากแล้วก็ต้องเรียนที่นี่เท่านั้น
ที่เนี่ยหลักๆเลยก็คือยิ้มดูมาว่าแบบแหล่งดีมาก แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ก็คือเมืองอ่ะคือแบบน่ารัก คือจริงๆยิ้มอ่ะมีรุ่นน้องที่รู้จักอ่ะเขาเรียนจบจากที่นี่มาเออแล้วยิ้มก็เลยไปถามว่าแบบเอ้ยที่นี่ดีไหมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน้องอ่ะก็คือ happy มาก ยิ้มก็เลยแบบโอเค งั้นเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะมาเรียนที่นี่ ก็เลยแบบเออให้พี่แมงโก้ช่วยสมัครให้หลายคอร์สมากเลย เพราะว่ายิ้มอ่ะเจาะจงตั้งใจเลยว่าจะมาที่นี่ค่ะ อาทิตย์หนึ่งอ่ะเรียนประมาณ สี่ วันต่อสัปดาห์ ซึ่งการเรียนการสอนที่เนี่ยเขาจะเน้นเอ่อให้เราแบบคิดวิเคราะห์เองให้ได้ แล้วก็เหมือนเหมือนจะเน้นทำงานมากกว่าถ้าเป็นในหลักสูตรยิ้มนะคะเอ่อเวลาเรียนเนี่ยเขาอาจารย์อ่ะเขาก็จะมีเหมือนให้มา discuss ในห้องในคลาสสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้เราแบบ เออได้เห็นมุมมองที่แตกต่างกันออกไปจากเพื่อนหลาย ๆ คน แล้วก็หลากหลายประเทศที่แบบมาเรียนด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็แบบเออเป็นคลาสที่แบบสนุกมาก ๆ มันไม่เหมือนกับตอนที่เราเราเรียนที่ไทยเราเหมือนเป็นผู้ฟังเหมือนเป็นผู้รับอย่างเดียว แต่ว่าที่เนี่ยคือเหมือนทุกคนจะต้องเอาความรู้ที่ตัวเองมีอ่ะ เอามาแชร์กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะ เทอมแรกนะคะ ยิ้มเรียนทั้งหมด ห้า ตัวค่ะ ก็จะมีวิชาบังคับเนี่ยสี่ตัว อีกวิชาหนึ่งอ่ะจะเป็นวิชาเลือก วิชาแรกนะคะจะเป็น Accounting for Manager นะคะ ถ้าเราเติบโตไปเป็น Manager แล้วเนี่ย เราจะต้องสามารถแบบวิเคราะห์งบการเงินได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็วิชาที่สองนะคะ เป็น People Management ค่ะ จริงๆ มันจะออกแนวแบบจิตวิจิตวิทยานิดนึงอะค่ะ เป็นแบบทฤษฎีในการแบบ manage คนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ วิชาที่ สาม เป็น ไอ เอช อาร์ เอ็ม หรือว่า H Human Resource Management ค่ะ เรียนเกี่ยวกับทฤษฎีว่าแบบแต่ละประเทศอ่ะมันมีความแตกต่างในแง่ของ เอช อาร์ ยังไงบ้าง แล้วก็วิชาที่ สี่ นะคะ เป็นเอ่อ Principle of International Business เอ่อเหมือนเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีว่า ไอ บี เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง มีทฤษฎีอะไรบ้างแบบเนี้ยค่ะ วิชาสุดท้ายที่ยิมเลือกเนี่ยยิมเลือกเป็น Marketing Strategy ค่ะ เรียนเกี่ยวกับ Marketing Strategy ทั้งหมดเลย ส่วนเทอมสองนะคะ วิชาที่เป็นวิชาหลักเลยเนี่ย เป็นวิชาที่หน่วยกิตเยอะที่สุด แล้วก็มีแต่คนที่เรียน ไอ บี เท่านั้นที่จะเรียนวิชานี้นะคะ ก็คือวิชา Current Issue ค่ะ
อืม
ซึ่งวิชาเนี้ยจะไม่ได้มีแบบ อาจารย์อะมาสอนแบบเพียงแค่คนเดียว แต่เขาจะเชิญ guest speaker ที่มีความรู้ในด้านต่างๆอะมาสอนให้เราฟังแบบนายกเทศมนตรีของเมืองเนี้ย
อ๋อ
เออมาพูดให้ฟังว่าแบบ หน้าที่เขาอะเขาทำเขาจัดการอะไรปัญหาอะไรบ้างให้กับเมืองนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ใช่เขาก็จะสอนเกี่ยวกับ manage คน อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ตอนนี้ฝนมันตกหนักขึ้นมากเลยเนาะ
ตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> เราจะต้องย้ายแล้วค่ะ
เออสิเดี๋ยวเราต้องย้ายที่สักครู่นะคะ
คือตอนนี้นะคะระหว่าง <laughs> คือฝนตกหนักมากอะเดี๋ยวเราเดินมาอยู่ใต้ร่มเงาทางไหนดีวะไปทางนี้ทางนี้ไหมทางนี้ไหมเจ๊ทางนี้ดูดูดูไม่มีคน
เมื่อกี้
ตลกมาก
เมื่อกี้ก็คือเป็นเอ่ออันแรกเป็นอะไรนะ current issue ที่พูดไปแล้วอ่ะต่อมาหลักสูตร
Current issue ใช่ Strategic Innovation ค่ะ วิชานี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับเอ่อ innovation ทั้งหมดเลยว่าแบบทำยังไงให้องค์กรของเราเป็นองค์กรที่แบบมี innovation เพราะว่าคนที่เนี่ยเขาก็สนใจเกี่ยวกับด้านนี้เยอะเยอะมากนะคะ แล้วก็อาจารย์ที่มาสอนอะเหมือนเขามีไปสอนที่เดอแลมด้วยนะ
หรอ
ใช่ใช่ใช่เออแต่เขาก็แบบมาเป็นอาจารย์ที่นี่พิเศษที่นี่ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกสองวิชาเป็นวิชาเลือก ซึ่งหนูก็ได้เลือกเอ่อ Marketing and New Product Innovation เขาให้เราลองเหมือนทำทำแบบ product ใหม่ๆออกออกมา product หรือ service ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบไป present เสนอเขา อีกวิชาหนึ่งหนูเรียน Man- Managing Operation ค่ะ ก็เป็นวิชาที่สนุกอะเหมือนตอนแรกอะแบบ เราก็คิดแล้วว่าเอ้ยเราจะรอดไหมแต่ว่าโอเคเราก็มี <laughs> มีเพื่อนคนไทยที่ลงวิชานี้เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบช่วยกันติวเพื่อนๆน่ารักมากเหมือนทำงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สอบอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะตอนสอบก็ทุกคนก็คือแบบเออมานั่งช่วยกันติวอะไรเงี้ยแบบเพื่อนๆดีมากแบบไม่ทอดทิ้งกัน ถ้าใครยังไม่รู้ว่าแบบไม่ได้มีแบบ special ที่แบบจะเจาะจงด้านไหนเป็นพิเศษอะเราก็มาเรียนสาขานี้แล้วก็ แนะนำว่าเราก็เลือกวิชาเลือกที่เราสนใจเอาอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เราหลบฝน
แต่ก็ถ้ามีใครมีคำถามก็คือถามมาได้ถามแบบ direct ส่วนตัวมาถามได้เลยอืมยินดีตอบทุกคำถามค่ะ พี่ๆแบบดูแลดีมาก มีคำถามอะไรก็แบบถามพี่ๆได้เลยตลอดเวลา คือหนูอ่ะแบบ ไว้ใจที่นี่ แล้วก็แบบเวลาเราจะมาคือเรา เราไม่ได้แบบรู้มาก่อน เรื่องนู้นเรื่องนี้เราก็อยากถามคนที่แบบเขารู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแมงโก้เลยค่ะ